ถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบ 200,000 ค่ะกับคันนี้เลย Isuzu D-Max 1.9 ตัว S นะคะ วันนี้นะคะแพมพามาดูเป็น Isuzu D-Max 1.9 S ค่ะ และได้เป็นแคปนะคะ วันนี้ได้เป็นรถปี 2022 เลขไมล์แค่10,000เดียวค่ะ น้องให้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวแพมพามาดูรายละเอียดรีวิวรอบคันกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีเป็นแบงค์10วันนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของน้องคันนี้ได้แล้วนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าและใช้แค่แบงค์10ใบเดียวได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอยู่ภาคไหนก็สามารถทำเรื่องเป็นเจ้าของน้องคันนี้ได้นะคะสำหรับใครไม่สะดวกเข้ามามีบริการทำเรื่องถึงที่เซ็นถึงที่ได้เลย มีบริการรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มกันที่กระจังด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ ให้มาเป็นกระจังหน้าโทนสีดำค่ะ ตัดกับขอบสีโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ค่ะลูกค้า ในส่วนของตัวไฟค่ะ ตัวนี้ไฟให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกดวงเล็กๆข้างๆแบบนี้เลย คู่กันมาข้างๆแบบนี้เลยนะคะ ส่องสว่างทั่วท้องถนนอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือไปซิ่งนอกเมืองนะคะ ลูกค้าคันนี้รับรองว่าคุ้มพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน จัดทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่มีคิดเพิ่มนะคะสำหรับคันนี้ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กสีทองนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวลงตัวสวยมากๆนะคะสำหรับตัว แม็กนะคะล้อยางให้มาเป็นล้อยางขอบ 18 นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบและสนใจในน้องคันนี้ วันรับรถเราก็เปลี่ยนยางให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างค่ะลูกค้ารับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอน ถ้าซื้อไปแล้วพบปัญหาดังกล่าวเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ โลโก้ Space Cab มาแบบนี้เลยนะคะ ที่จับมือสีดำแบบนี้กุญแจให้มาเป็นกุญแจแบบไขนะคะ ก่อนเข้าไปในตัวรถค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในส่วนของประตูฝั่งคนขับก่อนนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปิดล็อกนะคะ หรือว่าปิดอัตโนมัติได้เลยนะคะ กระจกทั้งสองด้านตอนนี้ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีที่วางแก้วมาให้1จุดนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะหน้าจอมาตรวัดนะคะ ให้มาเป็นสีขาวนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 11,385 กิโลเท่านั้น รับประกันเลยค่ะลูกค้าซื้อรถมือ2แต่ได้สภาพป้ายแดงไปเลยนะคะไมล์น้อยรับประกันไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะ หน้าจอตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าแต่ถ้าอยากได้เป็นตัวหน้าจอแสดงผลนะคะ ที่สามารถสัมผัสได้ก็สามารถกดไลค์กดใจกดแชร์และแพมเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มด้วยนะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะมาเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ มีช่องเก็บของเก็บสัมภาระตรงนี้ได้อีกนะคะ ประตูฝั่งผู้โดยสารก็สามารถล็อกปิดอัตโนมัติ เหมือนกับฝั่งคนขับได้นะคะให้ดูความใหม่ในส่วนของพลาสติกหุ้มตรงนี้ยังไม่แกะเลยนะคะแอร์แบ็กก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าในส่วนของความปลอดภัยรับประกันเลยนะคะถุงลมนิรภัยยังสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะที่จับให้มาสองข้างนะคะสำหรับคันนี้ตัวเบาะให้มาเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะเดินตะเข็บด้ายสีขาวนะคะเบาะผ้าไม่ดูดซับความร้อนนะคะมีที่เก็บแก้วมาให้อีก2จุดนะคะตัวเบรกให้มาเป็นเบรกมือนะคะลูกค้า ตัวเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้เลยราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 200,000 และได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มีที่เก็บของเก็บสัมภาระมาให้เพิ่มเติมอีก1จุดนะคะสำหรับข้างๆคนขับแล้วก็ยังสามารถใช้พิงเวลาขับรถได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะแต่ราคาได้เป็นราคาเกียร์ออโต้เลยนะ 400,000 กว่าบาทได้เป็นเกียร์ออโต้คุ้มค่ามากๆเลย แคปด้านหลังค่ะลูกค้าตรงนี้ก็สามารถเปิดนะคะลูกค้าเพื่อรองรับผู้โดยสารด้านหลังอีกนะคะในส่วนของที่นั่งก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะลูกค้าสามารถมาเช็คมาทดลองขับได้เลยนะคะลูกค้ารับประกันเลยนะว่าไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอน กระบะไลเนอร์ด้านหลังค่ะลูกค้าถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคันนี้สามารถขับได้หมดนะเนื่องจากว่าเป็นเกียร์ออโต้คุ้มค่ามากๆนะคะเดินทางในเมืองออกต่างจังหวัดหรือไปขนของไปทำมาค้าขายคันนี้ครบจบเลยนะคะด้านหลังนะคะตัวไฟหน้านะคะไฟด้านหลังนะคะให้มาเป็นไฟ Full LED แบบนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเปิดไฟเลี้ยวเหยียบสัญญาณเบรกไฟก็ขึ้นด้านหลังตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูเสียงนิดนึงเสียงเงียบแล้วก็นิ่งมากๆนะคะเสียงเบามากๆสำหรับคันนี้ไม่มีแต่งเพิ่มใดๆเลยนะคะลูกค้ารับประกันความเดิมได้เลย ฝาน้ำมันตัวคันนี้นะคะจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะลูกค้ารองรับ 9195 ได้หมดเลยอัตราการกินน้ำมันนะคะไม่ถึง 20 กิโลลิตรเท่านั้นถือว่าประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max 1.9S เกียร์ออโต้ของเรา สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วสนใจเป็นน้องคันนี้นะคะ Isuzu D-Max 1.9 ตัว S เกียร์ออโต้รถปี 2022 เลขไมล์แค่10,000 เดียวนะคะรับชมมาจากคลิปแพมวันนี้แพมให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะวันนี้ราคาเหลือแค่ 59,000 บาทเท่านั้นและที่สำคัญใช้แบงค์10ใบเดียวในการซื้อได้เลยนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเกียร์ออโต้แคปนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะมีบริการทำเรื่องถึงที่เซ็นถึงที่มีรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะไปใช้งานก่อนกลับบ้านนะคะก่อนกลับบ้านช่วงสงกรานต์ช่วงหยุดยาวนี้วันนี้ยังทันนะคะลูกค้าสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยเบอร์ติดต่อนะคะจะเป็น 42899320 หรือสามารถทักบ้านเขียวมาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะคะ จะเป็นแอด53ตัว และก็ B1 ตัวนะคะ ลูกค้า